ทำรถสไลด์ โอ้ยสุดยอดนะ
ยาง
ไปก็ไม่บอกว่าไม่มีล้อ พี่ร้านมีล้อไหม
เอาละครับโอ้แตกเอาไปทำเครื่องวาง
น่าจะไม่อ่ะ
ครับ ไปทำ โอ้เสียงโกงสุรินทร์ตรงไหนวะ เอา เสียงโกงสุรินทร์ครับ อ้าย รถเขาสวยจริงเลยดูนะ ยกขับไปแล้วไปทำสี ว้าวเครื่อง รถถังเสร็จแล้วครับ เอ โอ้สวย เอา เออหายใจ ออกออก ลน ยาวเลยขึ้นไป โอ้สวยว่ะมีอันนี้ค้ำเลยข้างล่างเจ๋วเลยว่ะ โอ้ไฮลิกสองอันตรงนั้น เออ จนลืมลืมชื่อเซียงโกงสุรินทร์หมดแต่แต่เราไม่เคยไปนานว่ะ <laughs> โอ้ยตายเลย เฟอเฟอ ฮะ เอาไปวางเครื่อง วางเครื่องร้านไฟไดนาโม ยาวเลย <coughs> ไปแล้วครับเอาไปทำเครื่องโอ้ โอ้ออกแบบมาดีว่ะชอบจริงอ่ะ ออกแบบมาดีนะเนี่ยสุดยอดเลยนะ โอ้จบเลย อ๋อเจ้าล็อกได้แล้ว เออเอาไปทำไมวะของเก่า
เนี่ยวางใช่ไหม
ไปข้างหน้าไง เดี๋ยวหล่นหาย เดี๋ยวมีมีปัญหาร้านข้างๆมีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวหาเมียน้อยให้ร้านข้างๆเดี๋ยว
ไปให้เดี๋ยว
หาเมียน้อยให้
เดี๋ยวเขาต้องการ
เฮ้ยของใส่ดีเดี๋ยวจะตกแน่ แน่เอาไฟใส่ดีเดี๋ยวตกนู่นไฟนู่นน่ะ ไฟข้างหน้าเดี๋ยวตกไปไปเอาไม้นู่นข้างนู่นเดี๋ยวตกข้างนู่นน่ะ ยัดไปในรถเดี๋ยเออ ยัดไปในรถเนี่ยเปิดตู้เดี๋ยวเดี๋ยวตกหายอ่ะ
อะไรเข้า วงการ
ได้แล้วครับเดี๋ยวกลับไปแล้ว
ที่ถามมัน เขียนเป็นกลาง
ไม่ไหวเมื่อย
ไปการคณะบุรี
ไปทำไม
สไลด์รถดูก่อน
โอ้สไลด์ไปทำไม เอามาเดี๋ยวผมสไลด์ให้ เอาเงินมา
ลูกค้าก็โทรมา
เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวด้วย เดี๋ยวไปแล้วผมไม่กลับง่ายนะเดือนหนึ่งกลับ <laughs> ไปไปได้แล้วครับ เฮ้ยมอไซค์ด้วยนุ่ม แล้วมันไปจอดมอไซค์นั้นทำไมวะโอ้ย ยาวเลยครับได้อยู่ เออเขาวางเกียร์เนี่ย มันห่วงไอ้ห่วงเส้นเล็กอะแต่ตัวนี้ไม่ห่วงนะ มาห่วงไอ้เส้นเล็ก ไอ้พวกเซ็นเซอร์อะไรไม่ห่วงนะ
ของแพงไม่ห่วง
เออเส้นเหล็กทั้งคันเนี่ยมึงขายเซ็นเซอร์สองตัวได้สามพันแล้วไม่ห่วงไอ้เราคนเราก็โอ้บ้าบ้าบอ ไอ้ลุง เอาค่าเฝ้ารถบ้างนะลุง ค่าเฝ้ารถให้ตะไกลหน่อย จะเอาไปซื้อเหล้ากินเย็นนี้อยู่ ค่าเฝ้ารถ จอดมาปีนึงอะค่าเฝ้าด้วย ขายข้าว โอ้วันนี้วันยกยกออกครับ ทีหลังก็ยกรถงั้นนี่ไม่ไปนอนใต้ท้องรถอ่ะ เดี๋ยวไหลทับหัวไม่รู้เรื่องเลย เออไอ้กระสังเพิ่งตายไปคนหนึ่งวันเนี่ยเมื่อ แมลงล้มทับตายเลย รถปิกอัพเองนะ เครื่องท้ายหล่นทับหัววานเนี่ยนี่กระสังเราเนี่ยแหละ อายุห้าสิบห้าด้วยช่างอ่ะ ใช่เด็ก เออเฟอเฟอ ลืมลืมเครื่อง <laughs> ลืมเครื่อง <laughs> ลืมเครื่องเอาแต่ตัวถังไปไม่เอาเครื่องไปด้วย
จะแบกยังไง คุณป๋า
ลืมเครื่องยนต์ครับ เอ้ย จำพวกเด็กรุ่นหลังไม่ได้ ทำเองนะไม่ยอมจ้างลูกน้องเลยเห็นไหม จ้างลูกน้องก็ลูกน้องมาหกร้อยอ่ะทำเองเหลืออยู่เอาจ้างเขา ยังต่ำนะห้าร้อยอ่ะถ้าเขาขับมานะ ไม่ทั้งวันนะต่อเที่ยว ทุกวันอย่างนั้นจริงครับ แสบมากเลยชีวิต เออพวกนี้แพงต้องถอดล้างใหม่พวกหัวฉีดมันนะพวกคอย ไอ้ท่อเสียเบี้ยวเด้อบอกเขาแล้วเออท่อเสียต้องทำใหม่ เนี่ยท่อเสียเบี้ยวครับ แตก ปล่อยก็ทำไปลุงไม่ต้องไปยุ่งหรอกเออปล่อยลูกก็ทำไปเราต้องสนใจมันหรอกทำไงเรื่องของมันไป ยุ่งไปแค่นั้นแหละ จะไปไหนนั่งโดยสารเอา เปลี่ยนผ้าเบรกครับ บอกครับเบรกหมด เอ้ยเบรกลูกหมักล่าง เออ เปลี่ยนผ้าเบรกให้พอแล้ว ไอ้พวกนั้นไว้ก่อน เปลี่ยนผ้าเบรกชักสั้นอยู่ไหนวะชัก อืม โอ้ยังอยู่ยังอยู่เว้ย ชักสั้นยังอยู่ โอ้โค้งเยอะว่ะขาดหมด เปลี่ยนผ้าเบรกก่อนลูกหมากเนี่ยมีหาดูไม่รู้มีหรือเปล่าอะไรเก่า เสีย